รวยออนไลน์รายได้หลักล้านกับคอร์สฝึกอบรมผ่าน eBay ฟรีทุกวันเสาร์สนใจลงทะเบียนได้ที่ 025395512 หรือทาง www.wisethailand.com
ค่ะนอกเหนือจากเรื่องราวนะคะที่เราได้เห็นนะคะทางภาพรวมของธุรกิจ e-Commerce นะคะในช่วงแรกกันไปแล้วค่ะเรามาดูกันสำหรับผู้ที่ได้ก้าวเข้ามานะคะในโลกออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจนะคะประเภทนี้กันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรแล้วก็การที่ก้าวเข้ามานะคะเติบโตในธุรกิจนี้แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะคะวันนี้ทางรายการค่ะได้รับเกียรติจากอีกหนึ่งท่านนะคะผู้ที่เดินเท้าเข้ามานะคะทำธุรกิจใน eBay แล้วก็ต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะคุณอัชราพรดียิ่งหรือว่าคุณเอนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณเอค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะสินค้าก็คืออยู่ด้านหน้านี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วกันนะคะว่ามันคืออะไรทีนี้เท้าความไปก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับ ที่มาที่ไปของคุณเอก่อนที่จะเข้ามาทำการค้าบนโลกออนไลน์แบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ก็พี่ทำมีแบรนด์ของตัวเองอะนะคะ ชื่อ By Hand ทำเกี่ยวกับสมุดทำมืออะค่ะเป็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นสมุดทำมือทำจากผ้าญี่ปุ่นอะนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ขายอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็คือขายอยู่ที่ถนนคนเดินสงขลา
อืม
แล้วก็ที่ห้างลีการ์เด้นหาดใหญ่
ค่ะ อ๋อก็เพิ่งมีเหตุการณ์
ใช่แล้วค่ะ
ระเบิดไปเมื่อปีที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทรงปกป้องดูแลคุ้มครองเราที่ยังไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์วันนั้นก็คือวันที่ 30 มีนา
ค่ะ
ที่เมื่อปีที่แล้วนะคะ
อืมๆ
ทำให้ทุกอย่างก็คือเป็นศูนย์หมด
ค่ะ
แล้วก็เริ่ม เอ๊ะ เรามีสินค้าของเราที่เราทำเอง
ค่ะ
มีแบรนด์ของเราเองแล้ว
มีแบรนด์ของตัวเองอยู่แล้วอืม
ใช่แล้วเราจะขายอะไรดี
ค่ะ
เราจะทำยังไงดี
ไปเปิดร้านที่ไหนดีจะไปทำใหม่ก็จะลงทุนอีกหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาก็คือเหมือนหมดไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ จบ หมดไปแล้ว รายได้เราเป็นศูนย์
อืม
ก็คือเหมือนเป็นคนไม่มีรายได้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ Facebook มาแรง
ค่ะ
ก็มีแฟนเพจของตัวเอง
อา
ชื่อว่า facebook.com/lifebyhand นะคะ
ค่ะ
เวลาคนลูกค้ามาซื้อของก็ลง
ค่ะ
Facebook ด้วย
อา
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของรายได้
ค่ะ
ก็เลยเจออาจารย์
อืม
โจเนี่ยค่ะ ใน YouTube
อืม อ๋อโดยบังเอิญ <chuckles>
ใช่ค่ะ ใช่ เจอโดยบังเอิญ แล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
eBay เอ๊ะ eBay มันเป็น
เออ
e-commerce แล้วมันขายของที่ดูใน
อืม
YouTube นะคะ ขายของได้ในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ อืม
เปิด 24 ชั่วโมง
ก็คล้ายๆกับที่เราทำเฟซบุ๊กนั่นแหละแต่อันนั้นยังไม่ตอบโจทย์เท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่แล้วพอเราดูจาก
ค่ะ
YouTube ของอาจารย์โจปุ๊บ เฮ้ย น่าสนใจ
อา
บอกกับคุณแม่ว่า เดี๋ยวมากรุงเทพนะ มาฟังอาจารย์โจ
ค่ะ อ๋อ
ก็เดินทางนั่งรถทัวร์มาเลยค่ะ แล้วก็มาฟัง
ค่ะ
ฟังเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ครึ่งวันนะคะ ถามอาจารย์ว่า
ค่ะ
อาจารย์คะ หนูอยู่ต่างจังหวัด
อืม
จะเรียนได้ไหม อาจารย์บอกว่าเรียนได้
อืม ค่ะ
ขึ้นมาเลย เรียนเลย 1 เดือนเต็มทำได้
ค่ะ
ปรากฏว่าก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ ก็คือตัดสินใจมาเช่าหอพักอยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็มาเรียน
ค่ะ
1 เดือนนะคะ แต่ว่าโทรกลับไปที่บ้านค่ะ
อืม
แม่ขออยู่ต่อนะ
อืม
เพราะรู้สึกเป้าหมายเราเปลี่ยน
ค่ะ
คือตอนแรกพอทำปุ๊บมันสนุกอะค่ะ
อืม
มันรู้สึกมันต้องเรียนรู้อีก มันไม่พอ
ค่ะ
1 เดือนมันไม่พอ เราต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ พี่เอก็เลยเริ่มตั้งเป้าหมาย
ค่ะ อืม
เรียนจบ 1 เดือนนะคะเดือนที่2เนี่ยก็คือเริ่มเรียนมิถุนา1เดือนเต็ม
ค่ะ ค่ะ
เริ่มลงสินค้าคือเดือนกรกฎา
อ๋อตอนระหว่างเรียนคือยังไม่ได้เปิด
ยัง
ยังไม่ได้ลง
เป็นการฝึกหัดก่อน
คือเปิด Account
ยังอาค่ะเปิด account ยังไม่ได้ลงสินค้า
แต่ว่าเราเรียนก่อนเรายังต้องหาข้อมูลต้องหาข้อมูลให้แน่นก่อนใช่ไหมคะว่าเราจะลงสินค้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเราก็มาลงก็คือเดือนที่ 1 เริ่มขายกรกฎาใช่ไหมคะคือ eBay เขาเริ่มให้ขายเนี่ยก็คือจำกัด
ค่ะ
5 ชิ้นก่อน
อา
ปรากฏพี่เอก็ตั้งเป้าไว้ว่า 5 ชิ้นนี้ฉันจะต้องได้ 10 เหรียญ
ค่ะ
ปรากฏขายได้ 12 เหรียญ
อ๋อก็
ก็ถือว่า
อา
โหแค่ชิ้นแรกน้ำตาไหลเลยร้องไห้เลยเป็นชาวอินโดนีเซียซื้อ
ค่ะ ค่ะ
bid ประมูลเอาแบบ 1 นาทีสุดท้าย เราก็คิดว่าโอ้ยเราจะไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
หลังจากนั้นพอ 1 เดือนผ่านไปปุ๊บเดือนที่ 2 ก็ตั้งเป้าไว้ว่า ฉันขอ 100 เหรียญ
ค่ะ
กล้าหาญชาญชัยมากคือจาก 10 เหรียญขอเป็น 100 เหรียญ
อืมอืม ต่อสินค้า1ชิ้นอย่างเงี้ยเหรอคะต่อ
ไม่ค่ะยอดรวมใน 1 เดือนขอ 100 เหรียญ
อ๋อยอดรวม อืม
แล้วก็ปรากฏว่าพอเราขายเดือนแรกจบใช่ไหมคะสินค้าทุกชิ้นที่เราขายขายได้หมด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยโทรไปหา eBay บอกว่าขอจำนวนสินค้าเพิ่มนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เพื่อจะขายของมากขึ้น คือ 5 ชิ้นไม่พอ
อืม ค่ะ
เขาก็เลยคือพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะ แต่
ค่ะ
I want อะคือฉันต้องการอะ
<chuckles> โทรไปเองเลย
ใช่โทรไปเองแล้วก็ขอเขาเลย
ค่ะ
พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือเปิดใน
ค่ะ
Google นะคะ เพราะว่าตัวเองไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย
ค่ะ ค่ะ
พูดตามใน Google นะคะบอกว่าฉันต้องการอะไร
อา
ปรากฏว่าเขาบอกว่า
อืม
madam madam คือรอสักครู่เดี๋ยวเขาจะดู account คุณนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา <chuckles> ค่ะ
ปรากฏเขาก็ให้มา100 ชิ้น
อ๋อภายในเดือนที่2
ให้ขาย เดือนที่ 2 คือเดือนแรกให้ 5 ชิ้น แล้วพี่เอก็ขายหมด
ค่ะ
แล้วขายได้มา
อืม
12 เหรียญเดือนที่ 2 ให้มา
อืม
100 ชิ้น ก็ขายจนหมด
ค่ะ
ก็ได้มา 400 เหรียญ
อืม
ในเดือนที่ 2 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอเดือนที่ 3 ก็ขยับมาเรื่อยๆ ขอเขาอีกมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
อืม
จนเป้าหมายของพี่เอตอนแรกเนี่ยในระยะเวลา 6 เดือนที่เรียนกับอาจารย์โจนะคะ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากเป็น
ค่ะ
power seller
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็อยากมียอดขาย 4,000 เหรียญ
ค่ะ
ต่อเดือน
ก็ประมาณแสนกว่าบาท
กว่าบาท
แสนกว่า
ใช่
อืม
อันนั้นคือสำหรับตัวเองนะคะเดือนที่1สำเร็จเดือนที่2สำเร็จก็มาเรื่อยๆค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
จนเมื่อ
จนปัจจุบันนี้ประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ก็เดือนนี้เดือนที่ 7 แล้วปรากฏเดือนนี้เดือนที่8นะคะเมื่อเดือนที่แล้ว
เดือนที่ 7 ค่ะ ค่ะ อืม
ผลปรากฏว่าก็เป็น power seller จริงๆแล้วก็เป็น
อืม
power seller ระดับบอลนะคะแต่ว่ามันพิเศษมากกว่านั้นก็คือตัวเองเนี่ยตั้งเป้า6เดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตั้งเป้า1ปี
อืม
ระยะเวลา1ปีเนี่ยที่ตั้งเป้าคืออยากเป็น top rate seller
ค่ะ
ก็คือเหมือนติดโบนิดนึงอะว่าฉันเป็นร้านค้าที่ดีนะได้มาตรฐานของ eBay
อา ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
คือเราตั้งใจแบบนั้นนะคะ
อืม
แล้วปรากฏว่าใน1ปีเนี่ยตั้งเป้าว่าอยากเป็น Top Rate Seller
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเดือนที่แล้วเช่นกันเป็น Power Seller Bronze ใช่ไหม eBay ก็ให้เป็น
ค่ะ
Top Rate Seller
Top Rated Seller โอ้โฮ
ครับ
ก็ได้ 2 ตำแหน่ง
ถึงเป้าก่อนอีก
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะที่เกิดขึ้นแต่ว่าในระหว่างทางก็ต้อง
ใช่ครับ
เจออุปสรรค
เจออุปสรรคแล้วก็ต้องปรึกษาทาง
ครับ
ใช่ค่ะ
ด้านของผู้เชี่ยวชาญตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ เสริมนิดหนึ่งครับตรงนี้เนี่ยทำทุกธุรกิจทุกอย่างต้องอดทนครับต้องอดทนช่วงแรกก็เหมือนกับธุรกิจอื่นก็คือมันจะช้าหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะๆอืม ค่ะ
แต่เราต้องศึกษาให้เยอะแล้วถ้าเกิดเรามีโค้ชก็จะไปได้เร็ว
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่ติดอุปสรรคด้วย
ต้องสร้างฐานให้แน่นนะคะแต่ว่าแหมของพี่เอน่าสนใจเพราะว่า
ครับ ครับ
มันจะอดทนไม่ได้อะรายได้เราก็หายไปอะ
คือบอกตามตรงช่วงที่มาอยู่กรุงเทพค่ะ
<chuckles> ค่ะ เป็นไงคะ
คือตอนที่เรียนกับอาจารย์1เดือนใช่ไหมคะในช่วง1เดือนตอนที่ยังไม่ลงขายค่ะเจอติด
อืม ค่ะ
suspend โทรไปหาอาจารย์ตอน 5 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
อาจารย์ก็รับเอเกิดอะไรขึ้นบอกอาจารย์ติด suspend
ค่ะ มันคือ
ร้องไห้ suspend ก็คือว่าเป็นการตรวจสอบผู้ขายของ eBay อะค่ะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณเป็นคนดีไหมคุณถูกต้องไหมตรวจสอบบัญชีคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นซึ่งเรามาอยู่กรุงเทพได้เดือนหนึ่งใช่ไหมคะแต่เรามีเวลาที่จำกัดมีรายจ่ายอยู่แต่รายได้เรายังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือทุกอย่าง มันทุกอย่างเลยอะค่ะแล้วก็อาจารย์บอกว่าเอ
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว คือทุกปัญหามีทางออกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอได้เรียนกับอาจารย์อาจารย์จะบอกเสมอว่าทุกปัญหาเราสามารถแก้ไขได้ วันนั้นร้องไห้1วันปุ๊บรุ่งเช้าแก้
อืม
suspend ภายใน1 อาทิตย์
ค่ะ
ก็ได้ละ
ค่ะ
ฉะนั้นพอเราเจอปัญหา suspend ก็แค่มันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ
อืม
พอเราขายไปเดือนที่2เจอ feedback ลบ
อ๋อ
จาก 100% สวยๆ 100% เต็มมาตรฐานลูกค้า
อาค่ะติดลบเลย
ติดลบมา1 ดอกคือเขาไม่พูดไม่จาอะไรเลยค่ะให้ลบเรามาว่าเขายังไม่ได้รับสินค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ร้องไห้อยู่1วัน
อา
เพราะ
เออ
คือตกใจคือเราก็เพิ่งใหม่2เดือนทำอะไรไม่ถูกจะบอกเอไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเราแก้ไขได้
ค่ะ ค่ะ อืมๆ ค่ะ
พี่เอก็ทำการคืนเงินให้กับเขาส่งสินค้าให้ใหม่ส่งของขวัญให้ด้วยแล้วก็เขาก็แก้ไขให้อย่างเงี้ยค่ะคือทุกครั้งที่อาจารย์สอนคืออาจารย์สอน
อืม ค่ะ อืม
eBay ใช่ไหมคะแต่ว่าอาจารย์จะสอนหลายๆเรื่องไม่นอกจากคือมันไม่ใช่แค่ eBay อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่สอนให้เราแบบทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเราไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งอะค่ะ
ค่ะ
พอเราเจอแล้วเราก็แค่หาวิธีในการแก้ไขกับปัญหาที่เราอยู่ตรงหน้าก็เลย
อืม ค่ะ
การที่พี่เอประสบความสำเร็จในระยะเวลาแค่สั้นๆ6เดือนแล้วทำตามเป้าหมายได้อะเพราะว่าเราคือรู้จุดหรือรู้ว่าเราควรจะทำอะไรก่อนหลังอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไม่หยุดที่จะค้นหาค่ะไม่หยุดที่จะทำการบ้าน
อืม ค่ะ
คืออย่างพี่เอขายของอย่างใน store พี่เอ ลงสินค้า1,000 กว่าชิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่เอก็ไม่หยุดที่จะหาสินค้าค่ะว่า
อืม เออ
ทำการบ้านทำ Advanced Search ที่อาจารย์สอนนะคะ
ค่ะ
ทำว่าอ๋อสินค้าตัวนี้ขายดีนะบ้านเรามีไหม
อ๋อค่ะ
ถ้าสมมุติ
นอกจากแบรนด์ที่เราทำขายตอนแรกอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่เอก็โอเคคือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบงาน handmade ฉะนั้นเจนก็ต้องหากลุ่มที่เขา
อืม ค่ะ
ชอบงานพวกนี้แต่ถามว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยขายได้ไหมขายดีและได้ราคาด้วยค่ะแล้วคนไทยก็ทำ
อืม อา อย่างที่อาจารย์โจได้บอกไปถ้าเป็นงาน
ครับ
handmade อะไรต่างๆนี่ฝรั่งจะชอบนะคะอย่าง
ฝรั่งชอบ
ใช่
ใช่
สินค้าอาจ นิดหนึ่งแล้วกันนะคะของ
ครับ
ค่ะ
พี่เอเองก็จะเป็น ตัวสมุดโน้ตนะคะตัวหน้าปกอันนี้ก็แหม
ทำเอง ใช่ค่ะ
ละเอียดประณีตเชียวทำเองนะคะ handmade ค่ะ
ใช่ค่ะ
แบนๆแบบนี้นะคะก็คือด้านหน้าก็จะเป็น ด้านหน้าด้านหลังนะคะเหมือนกันเป็นผ้าญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ข้างในเป็นกระดาษถนอมสายตาค่ะ
อืม อื
ฉะนั้นฝรั่งก็จะชอบว่ามันเป็น
ม
green leaf นะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้นะคะหรือว่าอีกอันนึงก็จะเป็นการ์ดนะคะ
ค่ะ เป็นการ์ด ก็แล้วแต่เทศกาลเราจะทำอันนี้จะเป็นธีม travel ก็ง่ายๆไม่ได้ยากแต่คืออย่างอเมริกาเขาชอบทำ
ค่ะ
scrapbook ชอบทำการ์ดให้กันอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ทำส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของอัลบั้ม
อาค่ะ อาขยับมา ค่ะ
ก็ตกแต่งข้างหน้าตรงนี้ก็จะใส่รูปได้รูปเขาอันนี้ก็จะไปแบบ
อ๋อ ค่ะ
travel ที่เที่ยวต่างๆอันนี้มันก็จะแบบน่ารักอีกแนวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นส
อาเดี๋ยวให้มาถือ ค่ะ ค่ะแต่ทำมือด้วย
แตมป์ค่ะ ใช่ค่ะแต่ตัวคือตัวเล่มนี่อาจจะแบบต้องเข้าเล่มใช่ค่ะแต่ว่าเราก็มาตกแต่งข้างหน้าแล้วแต่ว่าเขาใส่ไอเดียยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ สำเร็จมา ค่ะ อืม
อันนี้ก็แบบสมุดง่ายๆเนี่ยค่ะแต่เราก็มาออกแบบใส่โบใส่อะไรอันนี้ก็จะเป็นแผนที่ในเมืองไทยเที่ยววัดสนามหลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีธีมให้กับเขานิดนึงว่าอะไรค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่เราทำอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องหาสินค้าอื่นๆเข้ามา
แล้วก็ ค่ะ แล้วก็
เพิ่มเติมด้วยใช่ไหมคะ
เพิ่มเติมเพราะว่าทำไม่ทัน
อานั่นน่ะสิคะ
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสินค้าของพี่เอจะเขียน
ค่ะ
ข้อมูล description นะคะว่า
ค่ะ
เราทำแค่หนึ่งเล่มหนึ่งแบบ
อา
ฉะนั้นคุณเป็นเจ้าของชิ้นเดียวในโลก
โอ
ไม่มีไม่มี
้ไม่เหมือนแล้วถ้าทำอีกแบบหนึ่งก็ไม่ได้แบบนี้แล้วเหมือน
ใช่ใช่
ครับ
กันนะคะ unique มาก
แล้วแล้วก็
ครับ
อา
ใช่แล้วก็ฉะนั้นสินค้าที่ไปเพิ่มก็จะหาจากที่สวนจตุจักรมาเพิ่มเติมเสริมเพราะว่าเราทำไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ละค่ะอาจารย์เจ้าขามีอะไรเสริมไหมคะสำหรับประเด็นเคสของคุณเอแบบนี้
ครับ ครับเคสของคุณเอเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมีการสำรวจกันมาว่าเวลาให้ของขวัญกันเนี่ยถ้าเป็นของขวัญที่ทำมือเนี่ยผู้รับจะมีความประทับใจมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีการเสริมเอารูปของเพื่อนเรารูปของแฟนเราไปใส่ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ก็จะทำให้มีคุณค่ามากกว่า
อืม
นะครับเรียกว่ามีคุณค่าทางใจ
ค่ะ
ของไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่างานโอท็อปทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วเป็นของที่ฝรั่งชอบมาก
ค่ะ
เรียกว่าเป็นงานทำมือต่างๆไม่ว่าจะงานแกะสลักหรืออะไรก็ตามนะครับแต่หลายคนยังไม่รู้จักช่องทางอันนี้
ค่ะ
นะครับก็อยากจะเชิญชวนเหมือนกันนะครับว่าใครมีงานแบบนี้นะครับเหมือนที่
ค่ะ
A ทำเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงเพราะว่าเรื่องการแข่งขันเนี่ยถือว่าต่ำมาก
อืม ค่ะ
เพราะว่าของพวกนี้ชิ้นเดียวในโลกอย่างที่ A ว่า
อืมนะคะแต่ว่าอืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยแล้วเปิดประมูลไปเนี่ย
ค่ะ
ราคาอาจจะขึ้นเป็น5เท่า10เท่าก็ได้
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ครับผม
ค่ะนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ราคาขายที่เราเคยขายหน้าร้านกับขายบนโลกออนไลน์นี่
อ๋อต่างกันคืออย่างเล่มเล็กแบบนี้ใช่ไหมคะพี่เอจะขายที่89บาท
ต่างกัน ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถูกมากแต่ว่าบิดประมูลเนี่ยขั้นต่ำมันก็คือ10เหรียญ
ค่ะ อืมโอ้โฮ หลายร้อยเลยนะคะ 300
เฉพาะเล่มนี้นะไม่รวมแบบอื่นนะคะ
เฉพาะเล่มนี้ ค่ะ
ใช่เฉพาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือบิดกันขั้นต่ำไม่ต่ำกว่า10เหรียญ
อืม ค่ะยังไม่ถึงปีรายได้เท่าไรแล้วคะต่อเดือน <chuckles>
ขออุบไว้ได้ไหมอ๋อ
คร่าวๆ
อา
คร่าว
คร่าวๆ
แต่ว่า
ๆคร่าวๆ ก็อย่างที่บอกเป็น power seller ภายใน6เดือนใช่ไหมคะรายได้ก็
ค่ะ ค่ะ
Power Seller เนี่ยต้องมีรายได้อย่างน้อย 1,000 เหรียญต่อเดือน 3 เดือนติดกันด้วย
อ๋อ ค่ะ
นะครับ <laughs> อย่างน้อย
โอ้โฮแต่ว่าปีหนึ่งต้องบอกว่า4,000เหรียญใช่ไหมคะ
อ๋อคือตั้งเป้าสำหรับ Account นี้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
Account 4,000 เหรียญต่อหนึ่ง
4,000 เหรียญ
Account ค่ะ
ต่อ 1 account
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ยังไงถ้ามุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้นะคะแน่นอนค่ะความประสบความสำเร็จนั้นนะคะมาไม่ยากเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นอย่างหนึ่งนะคะจากประสบการณ์นะคะของผู้ที่ทำธุรกิจประเภทนี้นะคะก็คือต้องตั้งใจจริงๆนะคะคือทุกอย่างมันไม่ได้หยุดการเรียนรู้นะคะถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปอีกนะคะก็หยุดนิ่งไม่ได้เลยทีเดียวค่ะกับโลกออนไลน์แบบนี้นะคะแต่ถ้าใครสนใจนะคะอยากจะหันเหมาหารายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักของคุณก็ตามแต่หรือว่าจะเป็นรายได้เสริมก็ได้ค่ะกับการทำการค้าบนโลกออนไลน์ใน eBay นะคะเราก็มีคอร์สอบรมรวยด้วย eBay นะคะที่จะจัดขึ้นทุกวันเสาร์ค่ะครั้งต่อไป 23 กุมภาพันธ์นะคะจัดขึ้นที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะสถานีสวนจตุจักรนั่นเองนะคะก็จะมีห้องอบรมอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ3รอบต่อวันด้วยกันเริ่มตั้งแต่ 9:30 น.นะคะถ้าสนใจสำรองที่นั่งกันค่ะตามหมายเลขโทรศัพท์นะคะที่จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะหลายหมายเลขเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์ตรงนะคะ 025395512 029325257 หรือว่าโทรศัพท์มือถือค่ะ 0899267347 086 321 6917 นะคะเข้าไปดูในเว็บไซต์ wisethailand.com หรือว่า facebook.com/wisesuccessclub ก็ได้นะคะถ้าใครอยากจะไปดูสดๆนะคะต้องจับจองที่นั่งกันไว้ก่อนแต่ว่าอย่างที่ได้เกริ่นกันไว้ว่า eBay เขาก็มีนะคะเป็นโครงการใหม่นะคะ eBay Delivery นะคะเสิร์ฟตรงถึงบ้านเลยนั่นเองนะคะ
ครับเสริมนิดเดียวครับก็คือว่าถ้าใครอยากจะดูผ่าน
ค่ะ
eBay Delivery เนี่ยนะครับเข้าไปที่
ค่ะ
www.wisethailand.com
อืม
ในนั้นจะมีให้ลงทะเบียนแล้วก็จะมีเป็นวิดีโอเพื่อติวด้วยว่าคุณจะดูได้ยังไงตั้งแต่เปิดเครื่องมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าต้องทำอย่างไรบ้างแล้วคุณจะได้ดูเหมือนกับที่เราสอนอยู่ในห้องเรียนเราเลย
ก็ไปรับตัว Account นะคะเพื่อที่จะได้มาลงทะเบียนนะคะเข้าไปสู่ระบบเพราะว่าในระยะแรกก็อาจจะรับจำนวนนะคะ100
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนขั้นแรกก่อนนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ร่วมรายการนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์กับเราคุณเอคุณอัชรพรดียิ่งนะคะแล้วก็กูรูประจำรายการของเรานะคะอาจารย์โจคุณไพรัตน์ศรีนครินทร์ประธานชมรมคนรัก eBay ค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ Global Talk นะคะเกาะติดกระแส e-commerce กันไปแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะว่าเราจะมีประเด็นร้อนอะไรมาฝากกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ